เอาละครับในช่วงลุยปราบสแกมเมอร์วันนี้นะครับทางด้านของ CCIB นะครับนะได้แจ้งเตือนนะครับ14 สัญญาณเรียกว่าอะไรวิธีรับมือกับมิจฉาชีพออนไลน์ครับ14 สัญญาณที่ว่ามีอะไรมั้งนะครับนั่นก็คือเพจปลอมครับอันนี้แคปหน้าจอถาม AI ได้นะครับถูกเช็คก่อนโอนเงินนะครับเพจปลอมนะแอปแบงก์โลกให้เปลี่ยนภาษาอังกฤษนี่มีกันเลยนี่
อืม นี่เขาลอกให้เรียนภาษาอังกฤษเราได้ทำไม่ถูกแล้วกดได้ก็ไม่รู้มันใช้กดนะ
อ๋อ ให้เปลี่ยนภาษาอังกฤษนะครับ
ก็คือลอกให้สแกนโอนตังนั่นแหละ
นะครับ
ค่ะ
อีเมลสวมรอยนะครับให้ลอกให้เปลี่ยนชำระเงินที่บัญชีมิจฉาชีพอันนี้สำคัญเลยนะครับ
ค่ะ
แม่ค้าทุกโลกโอนตังอยากขายของแต่ทุกโลกให้โอนเงินเปิดร้านออนไลน์นะ
อืม
โฆษณาชวนเชื่อและชวนเล่นการพนันลงทุนนะครับทำมากับเว็บไซต์ปลอมแล้วก็เปิดโหมดล็อกดาวน์นะครับยกระดับความปลอดภัยใน iPhone จากเมนูความเป็นส่วนตัวครับ
ซึ่งก็มีในเรื่องของเบอร์แปลกกันด้วยเขาว่าถ้าเจอเบอร์แปลกอย่ารับสายนะโทรกลับปลอดภัยปลอดภัยว่าเขาว่าพนันเพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยมันใช้ซิมบล็อกนะไม่สามารถรับสายได้ถ้าโทรไปแล้วไม่รับสายนั้นมั่นแล้วนะคะรวมไปถึงให้ระวังภาพคลิป
ครับ
AI ลอกยืมตังสินค้าปลอมตอนนี้ AI ทำแนบเนียนมากๆก็ต้องระวังกันด้วยค่ะแล้วก็มีการค่ายซิมพี่บัญชีมาอันนี้มีโทษจำคุก3ปีนะการชวนทำงานต่างประเทศที่อ้างว่าเป็นรายได้ดีได้ตังเยอะแต่ไปแล้วก็จะเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์นะคะแล้วก็มีการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ปลอมค่ะอันนี้อย่าโอนตังนะคะให้ตรวจสอบไปที่ต้นเรื่องนะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของที่ไหนว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่รวมไปถึงลิงก์แชร์ข่าวปลอมค่ะอย่าเที่ยว
อืม ครับ อืม ครับ
add ไลน์แปลกแล้วก็แอปอะไรพันนี้นะอย่าเที่ยวกดเข้าไปแล่นะคะบางทีกดไปแล้วเนี่ยมันแฮกมือถือเราไปได้เลยเข้าไปที่บัญชีธนาคารตังแมทเลยนะคะใครที่เจอลักษณะพันนี้แจ้งความออนไลน์ได้นะคะหรือว่าจะโทรไปสอบถามที่สายด่วน1441โทรไปได้ตลอด24ชั่วโมงค่ะสำหรับในช่วงนี้ลุยปราบสแกมเมอร์ค่ะ
อืม ครับ อ่ะแจ้งความออนไลน์ ครับ